จเจริญพรสถาญาญโย,ยมมณีกับมาโฟก,กับสองยักษ์จอยใจมณีพาพตนญาญโย,ยมมาบัตัวาหาดเนาะตนญาญโย,ยมเนาะว่ามาเบียบมาประสมขนาดทรงเมืองไซผู้ทองเนะาะสถาญาญโย,นยมนี่ก็เป็นจัวหน่อยพ่นกำลังแต่งกับเพ่ถวายครูบาอาจารย์ สี่ประมาณนี่เนาะตัวย่ายงนี่ก็แม่งมองเป็นไฮโลทะเบียนแต่ละวัดแต่ละวัดน้ำานเเ็ส่นงพ่อเทาา โจ้ัมหน่อยกำลังส่งกับพี่อยู่ออกตัวยังงยโจหน่อยซื้อยังโจหน่อยฮะซื้อยังก่อนอยู่วัดไหนโอ้โหจุปค่าอะไรปค่าใังอบอ นี่กระแมนพระอาจารย์กีบัดน้องสโน่เนาะสถานญาณโยใใฮะอันนี้ก็สิเม็นห่วงธาตเพื่อนเนาะสถานญาณยห่วงท่าตเพิ่นบััดเพิ่นกับประมาณนี้เนาะสถานญาณโย ว่านี่กแมเยนบัตของอันนั้นพระอาจารย์แสงเจ้าคณะเมืองเมืองไซบูทองเนาะสถานยานยุประสิทธิปมาณนีบัตรเป็นอือเขาเอาเปนเอาขอจีมาถวายเนี่ย สาธุสาธุอันนี้ก็บเมนซูเพอรอโหลดเพิ่นที่ว่าภาครูบาอาจานมาเนาะสถานญาณโยม <c oughs> พอออกเพิ่นออกขอีมัถวายสายดีสถานญาณโยมเนาะหลังจากกับมาแต่ประสม มาหอดบัตรเลยกัดน,นำเนินเบียกงานต่อออกต้นยานยมเลยเห็ดเบียกคือเก่าหลังจากกับมาแตซุ่มอยู่เมืองกสะสระมาณนี่ออกต้นยานยมพนกําลังขืนปูนเนาะเห็ดบางตาคือเก่า ออกตุนยันยุมไหมเย็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าสลาบ้านเขาของอท่านแล้วแล้วแหละแลลวแหละประมาณหาสิเปอร์เสพอหกสพอบางตาเขาเนะ้ะ ตอนนี้ปูนกับเบิดแหละเฮ็ดแล้วเลยะก็สิป,ประมาณนี้เ no. นาะสถานญาญุ่มเนาะ อันหนึ่งเหรออันนึงอันนึ่งเออประมาณสามเปาอันนี้ส่วนที่ย่างเนาะสถานญย,ย,ยันยุมย่างกับประมาณนี้แหละประมาณหนึ่งสองสามสี่ทังหลังสามย่างเจ็ดห่องประมาณเจ็ดห่องเนาะออกตัวญยันยุมเนาะ สาราวัดบานเฮาก็สิประมาณนี่แหละสถานญาณโยมบ่ใหญ่เพราะว่าเป็นบานน้อยถ้าผู้ใดอยากควมทำบุญทําทานก็เชิญเด้อสถานญาณโยมพอวัดเฮาก็ยังบ่ทันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องพักห้องนอนของคุบาอาจารย์เนะาะสธาญาโยมเนาะห้องก็จะประมาณนี้เนาะนอนได้อยู่ประมาณสององค์นี่ก็จะเป็นพาพระธาน ันนี้มูขล่าอันนี้ซาลิบุตหมูเป็นมูขล่าอันซิเมีนมูขล่าสีมีซองห,องหออ้อเนาะต้นหญ้าโยมเนาะอันนี้กับอีกห้อหนึ่งกับสิบประมาณนี้ คือนางสูงแถวหน่ะเอาเลยอะชวนหน่อยสิประมาณนี้เนาะออกตัวยันยุมซะละโใหไงทางลังก็จะเป็นผ่ากระจายพามาห้าสนีเนาะสถานยันยุมทางล้างนี่ก็ต้องได้เห็ดคือกันเพราะว่าเอาเห็ด ล,ลักลานขึ้นไปแหละสถานยานโยมประมาณนี้ เดินบัดกับโบกวางนอกอ,อกต้นหญ้าเย้าเนาะประมาณเฮกตาปลไปอยู่น้องกับจิมเมนพญนาคอันนั่งเทวดาเนะาะโอปป้กขักษาบัตาวาราม ทรงสาก็สิประมาณนี้บ่ใหญ่ออกต้นย่านโยมมีบัวพร้อมอีกยามฝนมาก็ได้กินหมากบัวมองป,อยป,ปอยปูปอยป่าแถวนี้เนาะแม่นแม่นน้องนี่ออกต้นยานย นั่งเทวดาสององค์เนาอะอต้นยันยม good. กุดกะเพีว่วาแหละสร้างกระสีออกวาแหละล่มล่มตีเนาะออกต้นยันยมเนาะอันนี้เป็นกุดเก็บเครื่องเก็บกองบุญเนาะประมาณนี้ มุน,นี้มารีวิวสถานที่วัดเดินวัดใหนสถานยานยุบึงสลาเากับสิประมาณประมาณนี้เนาะอ,อต้นยานยถือว่าสะพอนในบ้านนี่ถือว่าพ่อใส่งานได้ถือว่ากะใหญ่อยู่สมควรโกกมะม่วงกับเป็นดอกแหละออต้นยานยมเว้สิได้กินมากแหละ เดินบัดเท่ากับิิระมาณนี้เพราะว่าวัดเพิ่นกำลังกำลังต่างใหม่ประมาณ3ปีที่สมปีนี้แหละเพราะว่าเ,เ,เนื้อทีกับรับแคบแน่อันนั้นเป็นภาพเนะพาะภาพผ่ายทง นั่นก็นเป็นสินไซตาผ้าเนาะสถานยานณม เป็นไพยทงไพยทงเงินทงคำนันนี่ก็จะเป็นทางหนาวัดเนาะหนาสระหนาวัดเพราะว่าเนื้อที่บกวงออกตัวยันยมทางนั้นก็จิเป็นห้องเฮียน เฮียนประทมเนาะอันนี้แม่น,นั่งกินนารีน่าร้อนเนาะสิบประมาณนี้สถานียัง ต้ององอันนี้ก็สิมเป็นประตูตูบ้านัเพราะว่าบัวท่านเหลี่ยวกำแพงกับบัวท่านมีเปนน็นเฮื่อนคู่วกับหอกอง คุดนี่ก็ซีเมนที่พักของคูบาทนี่และเนาะของคูบาอะไรก็จั่วอะไรก็อาจารย์ปนประมาณนี้ยนี่บ้านซีนบ้านผากันเปนออกต้นยานโยมกันนั่งน้ำนี่แหละสถาหยานโยมเพราะว่ามันโบมี่มองนั่งเนาะเก้ใครสามสาระเล้ว ก็สิประมาณนี้สทานยานโยมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดต,ต,ติดตามให้คุบาเพื่อเป็นกำลังใจให้คุบาในเด้อออกตันยานโยมภูเขามาเบิงมาส้มก็ได้สำหรับคลิปนี้เนาะอาตมากก็สิได้ จบลกลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อนใดที่ประเสริฐพ่อนใดที่ลำเดิดจงบังเกิดมีแกทานทุกผู้ทุกคนเด้อ์อ,อกตอนอย่างโยมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย